มาแล้วเด้อแล้วเด้อเด้อมาแล้วเด้อมิตรหมอแคนเด้อแฟนหมอลำมายามพี่น้องเอาเสียงห้องกล่อมใจกลัวสิได้เป็นไผ่พงศธรสู่หัดเพียนเฮียนก่อนท่องคำนั้นเข้าท่องคำนั้นเข้าลำขอเข้าคันล้องคำก่อนยาโสธรเก่าบ้านเอาฝันดนคนหา โชคชะตาเป็นใบเบิกทางโชคชะตาเป็นใบเบิกทางชีวิตทางห่างคลุกคลานนานมา มีอดอิ่มรอยยิ้มน้ำตาจนวันหนึ่งฟ้าเมตตาการุณอุ่นรักมาลัยน้ำจิตจากมิตรแฟนเพลงไกลไกลเสียงปรบมือและช่อดอกไม้ขอบคุณทุกๆกำลังใจชั่วชีวิตไผ่จะไม่มีวันลืมชั่วชีวิตไผ่จะไม่มีวันลืม
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลแวงใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นี้ โปรดไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียง เลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ของเรา โอกาสนี้กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ ขอเสนอ พันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์ 2 พันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์ 2 เบอร์ 2 ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องช่วยพิจารณา เลือกเป็นนายกเทศมนตรีตำบลแวงใหญ่ของเรา ในนามกลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ กล้าคิดกล้าทำนำชุมชนพัฒนาสู่สากล เลือกพันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นนายกเทศมนตรี และเลือกผู้สมัครกลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ ชาวเขต 2 กาเบอร์ 7 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เบอร์ 7 นายวิรัตโคตรมณีเบอร์ 7 อดีตรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบากแค เบอร์ 9 นายประพันธ์คำมะยอมเบอร์ 9 เบอร์ 10 นายสอนเพชรบุญญานุสนเบอร์ 10 เบอร์ 11 นางไมตรีดีสมเบอร์ 11 อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ และเบอร์ 12 นางพิทยาเทนอิสระเบอร์ 12 ชาวเขต 2 กาเบอร์ 7 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เลือกยกทีม กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ ภายใต้การนำของพันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์ 2 เบอร์ 2 คนเก่งคนดีมีคุณภาพ พร้อมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน การศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อดีตรองผู้กำกับสอบสวน สถานีตำรวจภูธรแวงใหญ่ และทีมงานรองนายกคนที่ 1 นายทิเวศปลัดศรีช่วย อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ รองนายกคนที่ 2 นางประภาวัน บุญตา ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลแวงใหญ่ ที่ปรึกษา นายนิพนธ์จันเล็ก ปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต การเมืองการปกครอง และการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ เลขานุการนายก นายวสันต์จันหนองแวง การศึกษามัธยมศึกษา โรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคม อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ ทีมงานคุณภาพเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เลือกนายก เลือกเบอร์ 2 พันตำรวจโทดิเรกเขียวกล่มเบอร์ 2 พันตำรวจโทดิเรกเขียวกล่มเบอร์ 2 กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ และเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ ชาวเขต 2 กาเบอร์ 7 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เลือกยกทีม กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ กลุ่มคนคุณภาพเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยนโยบาย 1. พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทาง ไฟฟ้าประปา แหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และการอุปโภคบริโภคให้ดียิ่งขึ้น 2. ส่งเสริมงานด้านการศึกษาทุกระดับให้มีคุณภาพ 3. ส่งเสริมงานด้านสาธารณสุขดูแลใส่ใจสุขภาพพี่น้องประชาชน 4. ส่งเสริมการกีฬาการออกกำลังกายและนันทนาการ 5. ส่งเสริมงานด้านการศาสนา อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงาม 6. ส่งเสริมงานด้านการเกษตร การสร้างอาชีพในชุมชน และการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน 7. ส่งเสริมดูแลสวัสดิการของพี่น้องประชาชนอย่างมีคุณภาพทั่วถึง 8. ส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคี กิจกรรมจิตอาสาอย่างจริงจัง 9. อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ระบบกำจัดขยะอย่างมีคุณภาพ 10. ต่อต้านยาเสพติดทุกประเภทที่เป็นภัยต่อเด็กและเยาวชน รวมตลอดถึงกิจกรรมโครงการที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน พูดจริงทำได้ โปร่งใส พร้อมขับเคลื่อนพัฒนาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ของเราให้เจริญรุ่งหน้า วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พี่น้องชาวเทศบาลตำบลแวงใหญ่ เลือกนายกเทศมนตรี เลือกเบอร์ 2 พันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์ 2 พันตำรวจโทดิเรกเขียวกลมเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 และเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแวงใหญ่ ชาวเขต 2 กาเบอร์ 7 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เลือกยกทีม กลุ่มเพื่อไทยแวงใหญ่ รับประกันท่านจะไม่ผิดหวัง